คนเรานะคะมักที่จะอโหสิกรรมให้อภัยทาน หรือนึกถึงกรรมดีกรรมชั่วของตัวเราและของผู้อื่นเนี่ยตอนไหนคะก็คือตอนที่เราใกล้จะตายถูกไหมคะหรือตอนที่เราจะหมดลมหายใจถูกไหมคะ ก็มีพระอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งนะคะก็ได้บอกกับเราซื้อมาว่าคุณจะแบกความทุกข์เหล่านั้นน่ะไปทำไม นึกออกไหมคะเพราะว่าการที่มันก็เปรียบเสมือนกับเวลาที่คุณจะขึ้นดอยอะไรเงี้ยค่ะขึ้นเขาขึ้นภูกระดึงใช่ไหมคะแล้วคุณก็แบกสัมภาระอะไรทั้งที่จำเป็นและไม่จำเป็นเนี่ยไว้ใช่ไหมคะมันก็จะทำให้คุณเนี่ยเหนื่อยและท้อใช่ไหมคะคุณก็ถอยกลับลงมาก่อนสุดท้ายแล้วคุณก็ไม่มีแรงแล้วก็หมดแรงที่คุณเนี่ยจะไปถึงเป้าหมายของคุณเพราะฉะนั้น คุณสามารถที่จะให้อภัยทานและอโหสิกรรมนะคะ ได้ตั้งแต่วันณวินาทีนี้เลยนะคะแล้วมันก็จะทำให้ใจของคุณเนี่ยเบา ใช่ไหมคะ คุณก็ค่อยให้อภัยทานคุณไปใช่ไหมคะตัวเราด้วยตัวเราเนี่ยเราก็เคยทำอะไรที่ผิดพลาดมาใช่ไหมคะเราอย่าไปฝังหรือไปเก็บความทุกข์ซ้ำๆซ้ำๆเหล่านั้นนะคะมาทำร้ายตัวเราหรือใครที่เคยมาทำร้ายเรานะคะเราก็อโหสิกรรมและให้อภัยทานและขอบคุณเขาไปเลยค่ะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าถ้าคุณดีกับเราเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะสร้างทานบารมีขั้นสุดตรงนี้ได้เลยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องขอบคุณเขาค่ะที่ทำให้เราเนี่ยได้สร้างทานบารมีให้กับตัวเราเองถูกไหมคะแล้วก็มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขขึ้นเมื่อใจของเรามีความสุขแล้วเราก็จะมีสมองที่จะเอ๊ะวันนี้ฉันอยากจะทำอะไรใช่ไหมคะฉันอยากจะพัฒนาตัวเองเรื่องอะไรแล้วคุณก็นำความรู้นั้นน่ะมาแปลเปลี่ยนให้เป็น passive income หรือว่าเป็นเงินเป็นรายได้เข้ามาใช่ไหมคะแต่ถ้าคุณคิดซ้ำๆคิดซ้ำๆนะคะความอาฆาตพยาบาทเหล่านี้มันก็ฝังอยู่ที่ตัวเราถูกไหมคะแล้วมันก็จะทำให้เราเหนื่อยแล้วก็ท้อแล้วก็หมดแรงแล้วเราก็ไม่อยากที่จะทำอะไรเลยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราค่อยๆเคลียร์ใจของเราเนี่ยให้มันใสขึ้นเรื่อยๆใสขึ้นเรื่อยๆนะคะทำไปวันละนิดวันละนิดนะคะแล้ว เราก็จะมีความสุขพอเรามีความสุขแล้วเราก็จะรวยทรัพย์รวยกัลยาณมิตรที่ดีเส้นทางของเรานับจากวินาทีเนี้ยก็จะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะวันนี้เราซื้อก็ขอ bye bye ไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะกับเปิ้ลอี้เฟยนะคะบ๊ายบายค่ะ